สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับกับเคส UAG Plasma นะครับของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมกับตัวนี้คือสีนี้เลย เป็นสีใสนะครับ นี่ก็จะมีราคาที่พีซื้อมาคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้เลย ลักษณะของผมมันก็คล้ายกับตัว Monarch Pro นั่นแหละ แต่มันอาจจะการกระแทกไม่ได้สู้กับตัว Pro ที่มันราคาประมาณสัก สามพัน นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเกือบครึ่งหนึ่งของ Monarch Pro นะ นี่นั่นแหละครับผมเป็นสีใสนะครับ โชว์ body เครื่องอันนี้สีบีใช้ก็คือเป็นสีตัวที่เป็นสีเทานะครับ นี่ นี่ครับ ตัวปุ่มตัวอะไรมันก็ไม่แตกต่างกับตัว Monarch Pro ที่พีเคยใช้มานะครับ การเจาะรูการดีไซน์ต่างๆ มันก็เกือบเท่ากันเลยครับ แล้วเราก็ใส่ที่ครอบเลนส์ด้วยนะครับ นี่ครอบเลนส์สามารถใส่ด้วย มันก็ลงล็อกพอดี ถ้าเราติดครอบเลนส์มันพอดี มันก็สามารถลงกับเคสตัวนี้ หรือว่าลงกับ Monarch Pro ทุกรุ่นครับของ UAG ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็สามารถใช้งานได้เลย ง่ายๆครับกับตัวนี้ ซึ่งสีนี้ครับใส่กับสีใสนะครับของตัวสีกาไฟหรือว่าสีพิเศษของ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ดูแล้วมันมิติดีเลยในการใช้งานกับตัวนี้ นี่ ด้านหน้านะครับผมก็จะพอดีนะครับ เวลาเราคว่ำโทรศัพท์ของเรามันก็สามารถจัดการได้อย่างดีจริงครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ ตัวนี้ไม่มีน็อตนะครับ ไม่เหมือนรุ่นพวก Monarch นะครับ ลวดลายครับก็จะเป็นรูปลายหกเหลี่ยมนะครับผม แซมไปเหมือนรังผึ้งนั่นแหละ เอาไว้กันกระแทกครับ นี่โลโก้ UAG นะครับ นี่เลย ปึ๊บ เป็นรุ่นคลาสสิกครับรุ่นนี้จำหน่ายมาหลายปีแล้วแหละ ดีไซน์แบบนี้นะ ปุ่มกดง่ายนะครับ ไม่ได้กดยาก เสียงปุ่มเนี่ยกดง่าย นี้ให้ดูใกล้ๆครับ มันก็จะมีขอบยางนะครับผมตรงนี้กั้นระหว่างตัวเลนส์นะ นี่ ให้ดู อันนี้พีติดตัวครอบเลนของเลนนะครับ เพราะว่าตัว Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra มันเป็นรอยง่ายมาก ใครไม่ติดก็ได้ แต่พี่ก็ติดนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะแกะแล้วแหละ เพราะว่าพีไป test กล้องพี่ต้องแกะออกอยู่แล้วครับ นี่ อันนี้ด้านข้าง ด้านล่าง ในการ ดึงปากกาออกก็ง่ายครับ เพราะว่าเขาทำตัวร่องตรงนี้มาให้เรากดครับ นี่มันก็เด้งออกง่าย ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรมากมายเลย ในการใช้งานตัวนี้ ซึ่งเป็นเคสที่แบบว่า เอ้ย มันก็โอเคนะ สำหรับตัวนี้ราคามันก็ แอบแพงอยู่นะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้เป็นของแท้ศูนย์ไทยนะ ซึ่งพีซื้อมานะครับ นี่ ด้านข้าง วิธีการแกะนะครับ ก็ไม่ได้ยาก แกะด้านบนก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่แกะให้ดู นี่ เราแกะด้านบนครับ แล้วก็ดันตัวเคสของเราออกมาให้กว่านี้นะครับ ครับ นี่เรียบร้อยครับ จริงๆดันด้านข้างก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่ใครถนัด เพราะว่าเคสเป็นเคสตัวขอบยางครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยตัวเคส กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับ สีกาไฟ วิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากครับ ใส่นี่โคตรง่ายเลย บอกเลยว่าเคส UAG อ่ะวิธีการใส่ง่าย เราดันด้านข้างครับ แล้วก็ด้านบนด้านล่างจบ การใส่นี้ง่ายมาก บอกเลยว่าการใส่นี้โคตรง่ายกับตัวนี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็เช็คดูว่าด้านขอบด้านบน ด้านบนมันจะเป็นแบบตัดนะครับ ตัวมุม ไม่กินนะครับ ตัวฟิล์มพี่ก็ติดฟิล์มของ Samsung นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้กินตัวขอบของฟิล์มนะครับ พี่ติดฟิล์มของ Samsung อันนี้ที่พี่ติดมา นี่ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานมาประมาณหนึ่งแล้วก็ถือว่ารอยก็อาจจะเป็นรอยง่ายบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเช็คดูครับว่ามันเป็นรอยจริงไหม แต่พี่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นรอยง่าย แต่การดีไซน์ก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ไม่สู้ตัว Monarch Pro ที่มันสวยนะครับ แล้วก็การกระแทกได้อย่างดีมาก อันนี้การกระแทกก็ถือว่าดีนะครับ สิบหก ฟุตนะครับ ในการ drop test คือ สี่จุดแปด เมตรสำหรับวันนี้นะครับ PrePlay ขอจบการรีวิวนะครับ ในตัวเคส Plasma นะครับ ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ